สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ หลังจากเลิกงานแล้ว ก็เก็บภาพบรรยากาศข้างทางมาให้ได้ชมกันเนาะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ มองไปทางไหนก็สีเหลืองสีแดง สวยงาม เป็นธรรมชาติเลยค่ะ บรรยากาศข้างทาง ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ได้ชมกันเนาะ อากาศช่วงนี้ก็เย็นแล้วค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะคะเพื่อนๆ ขับรถเข้าในเมืองค่ะ วันนี้ก็เดินทางไปหลังจากเลิกงานไปก็ หลังจากเลิกงานก็ไปฟิตเนสเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ นี่ระหว่างทางไปฟิตเนสนะคะ จะเห็นสองข้างทาง เมื่อก่อนเคยเป็นสีเขียวเนาะ มานี่ก็เป็นสีเหลือง สีแดง สีทอง สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนว่างก็จะขับรถเข้าป่าไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่น้ำจิ้ม ข้างทางระหว่างเดินทางไปไปฟิตเนสเนาะ วิวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกค่ะอันนี้เป็นถนนของต่างประเทศนะคะ รถเขาจะไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆ เป็นช่วง ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณ ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ ก็หลายๆคนก็เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน ก็ถนนก็จะโล่งนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยมีคน คือรถจะเยอะช่วงประมาณ สามถึงสี่โมงนะคะ ที่ว่าเขาเลิกงานเนาะเขาเลิกงานกัน แต่ช่วงนี้ก็ประมาณ อ่า ห้าโมงครึ่งแล้ว ห้าโมงครึ่งนี้ก็ถนนก็เริ่มโล่งแล้วค่ะ เพราะว่าคนเดนมาร์กนี่เขาจะกินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็นนะคะ เขาจะกินข้าวเย็นหกโมงเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงห้าโมงครึ่งนี่ก็ถนนก็จะโล่งค่ะ คนเดนมาร์กเขาก็จะกินข้าวเย็นหกโมงเย็นแล้วก็จะพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะเพื่อนๆ บางครอบครัวนี้ ถึงเวลาหกโมงเย็นเนี่ยเครื่องเครื่องสื่อสารพวกโทรศัพท์พวก iPad อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะไร เขาจะปิดหมดเลยนะคะ คือเขาจะไม่ให้ใครโทรมารบกวนเขาเวลาช่วงที่เขากินข้าวนะคะ บางบางบ้าน บางบ้านไม่ใช่บางบ้านนะคะ ก็หลายๆบ้านเลย ช่วงหกโมงเขากินข้าวเย็นกันเนาะ กินข้าวเย็นนี่เขาก็จะมีกฎมีระเบียบคือ คือช่วงหกโมงเย็นนี้คือจะครอบครัวก็จะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ก็ พวกโทรศัพท์ iPad ทุกอย่างก็จะจะปิด จะปิด ปิดตัวลงค่ะ ปิดปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเขาก็กลัวคนภายนอกโทรเข้ามาเวลา เวลาที่เขากินข้าวเนาะเขาก็ถือว่าเป็นเวลาครอบครัว เป็นเวลาที่ เขาจะสนทนากัน คือคนข้างนอกนี่จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า มีโทรศัพท์มีอะไรเข้ามานี่ก็ ถ้าเกิดว่าไม่รับก็น่าเกลียด แต่ถ้าเกิดว่ารับไปมันก็เป็นการ รบกวนหรือว่าเสียเวลาที่จะ มาอยู่กับครอบครัว แค่ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลา ของคนเดนมาร์กเนี่ยที่จะอยู่กับครอบครัวเนี่ยหนึ่งมีน้อยมาก ถ้ามีแล้วเขาก็จะใช้เวลานั้นให้เต็มที่ เขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาหกโมงเย็นเนี่ยเป็นเวลาครอบครัว เป็นเวลากินข้าว เป็นเวลาที่เขาจะอบรมสั่งสอนลูก เป็นเวลาที่ พ่อแม่ลูกจะได้สนทนากัน มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกัน คืออันนี้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเขาเลยนะคะ อันนี้คือเป็น เป็น เป็นของของเดนมาร์กเลยค่ะ ช่วงเวลาหกโมงเย็นเนี่ยคือ เวลา เวลาทานข้าว นั่งโต๊ะร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ใครมีอะไรก็เอาไปแชร์ในโต๊ะอาหารนี่แหละค่ะ ทำงานเป็นยังไง เรียนยังไงหนักไหม อย่างนั้นอย่างนี้ก็ จะมีการมาสนทนากันเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าใครจะพูดอยู่ทางนี้นะ จะเป็นลูกเป็นครอบครัวอะไรกันก็แล้วแต่หนึ่ง เขาจะไม่พูดสวนทางกันนะ อีกคนหนึ่งพูด แล้วก็ทุกคนก็จะฟัง ถ้าเกิดว่าใครอยากฟัง ไอ้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพูดก็ยกมือนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือขนบธรรมเนียมเขาเลยค่ะ มาดามก็ขับรถไปบ่นไปพูดไปนะคะ อันนี้เอา เรื่องราวความเป็นอยู่ของ คนในต่างแดนคือชาวฝรั่งนั่นนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆค่ะเนาะพอเป็น เกร็ดความรู้นิดหน่อยค่ะคือ ประเพณีเขาเป็นแบบนี้จริงๆค่ะคือเขาจะอบอุ่นมากคือเขาจะอบอุ่นจริงๆค่ะคือ ครอบครัวลูก จะมาที่หนึ่งเลยค่ะยิ่งเด็กเนาะเด็กนี่จะโอ้โห เด็กนี่เป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับแรกเลยเขาจะต้องดูแล take care อย่างดีเลยค่ะ เด็กเด็กที่นี่พ่อแม่ตีไม่ได้นะคะผิดกฎหมายนะคะเพื่อนๆ ผิดกฎหมายนะคะพ่อแม่ตีไม่ได้ค่ะดุไม่ได้ค่ะ สมมติว่ามีถ้าเกิดสมมติว่าแม่ตีตีลูกถ้าสมมติว่า ไปโรงเรียนครูเห็นเนี่ยครูถามเนี่ยว่านี่คืออะไรรอยอะไรถ้าบอกว่าแม่ตีเนี่ยเสร็จเลยค่ะผิดกฎหมาย พ่อแม่เนี่ยต้อง ติดคุกนะคะเพื่อนๆลูกเราเราอุ้มท้องมาเราเลี้ยงมาแตะเขาไม่ได้นะตีเขาไม่ได้นะคะเพื่อนๆที่นี่เขาจะให้ ความสำคัญกับเด็กมากความสำคัญกับเด็กความสำคัญกับคนแก่ค่ะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่ฆ่าเลยตีไม่ได้เลยค่ะพี่น้องเอ้ย บางคนโดนมดกัดแพ้ ยังซัดทอดมาถึงแม่เลยว่าเออลูกเป็นอะไรนู่นนี่นั่นนู่นก็ต้องหาหมอตรวจเช็คว่าเออแพ้จริงหรือเปล่าหรือว่าโดนแม่หยิกแม่ตีอย่างเงี้ยเออว่ากันไปถึงขนาดนี้เชียวนะ บ้านเมืองเขา กฎคือกฎระเบียบคือระเบียบนะคะ ไม่หลวมไม่เหลาะแหละ เหมือนบางประเทศนะคะ บางประเทศเนี่ย ถึงกับฆ่าแกล้งกัน เด็กบริสุทธิ์ยังฆ่าได้เลย วันนี้ก็ทั้งฝนทั้งลมนะคะพี่น้อง ฟ้าก็คงจะ คงจะโกรธคงจะพิโรธน่าดูเนาะ ที่เหตุการณ์ เรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้น ที่ประเทศไทยเนาะ ดังไปทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ ทำได้ยังไงทำกับเด็ก จิตใจเขาทำด้วยอะไร ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัว ด้วยนะคะแล้วก็ขอ ส่งดวงวิญญาณให้เด็กๆทุกคนไปสู่สุคติภูมิที่ดี เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวที่สูญเสีย ลูกน้อยอันเป็น สุดที่รักของเรา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ สะเทือนขวัญสะเทือนใจกันไปทั่วโลกเลยค่ะ เสียใจจากใจจริงค่ะ เสียใจจริงๆ เราเป็นเมืองพุทธไม่น่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเลยเนาะ ขอแสดงความเสียใจ กับผู้ที่สูญเสียทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านเรื่องราวนี้ ไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนรักกัน สามัคคีกัน อย่าได้ทำร้ายกันอีกเลย พูดไปแล้วก็เศร้าหดหู่ ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ